สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Atiina sister อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแอดจะมาเล่าให้ฟังว่าวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีเหตุการณ์ มีแบบคอนเสิร์ตอะไรยังไง ไปชมกันได้เลยค่ะ
วันที่
อ่า สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็สาวๆเนี่ยได้ไปงานคอนเสิร์ตออนไลน์ ชื่อว่าคอนเสิร์ต migu shenwu ครั้งที่สี่นะคะ ครั้งนี้เนี่ยสาวๆได้ทำการแสดงทั้งหมด สาม การแสดงก็คือเพลง พี แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ เพลง Super a warning ahead นะคะ แล้วก็เพลงสุดท้ายก็จะเป็นเพลง Pull me สองเพลงแรกสาวๆได้มีการร้องสดเลย ก็คือไปฟังพลังเสียงของน้องกันได้นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะ สำหรับสำหรับซีลินเนี่ยเขาก็พลังเสียงของเขาคือชัดเจนอยู่แล้วไม่ตกเลย แบบฟังเรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอกลักษณ์ มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ มีพลัง แล้วก็น่าฟังอะ เออ น่าฟังก็เป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ชอบแบบออกแนวเสียงที่ทรงพลังนะคะ แต่ว่าในส่วนของเนเน่ อี้จิน แล้วก็จวยสวนนะคะ แอดรู้สึกว่าเอกลักษณ์ของเขาอ่ะจะเป็นเสียงใสเนาะ เสียงแหลมๆ เสียงใส คือมันน่าฟังอ่ะ สำหรับแอดนะ แอดชอบแบบนี้ ฟังแล้วมันฟังได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะท่อนของเนเน่นะทุกคน ทุกคนต้องไปดู เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างนะคะ แอดจะลงคลิปเต็มของการแสดงของแต่ละอันไว้ คือแบบฟังแล้วก็คือดีอะทุกคน มันเป็นเสียงสูงที่เสียงใสมาก แล้วก็แบบ เออ นั่นแหละ แอดก็เปิดซ้ำฟังหลายรอบมาก แอดชอบนะคะ ชอบชอบ โอเค และสำหรับของเสียงของอี้ฝานนะคะ อี้ฝานเนี่ยคือการแสดงครั้งก่อนๆที่เราเห็นเนาะ แบบว่าตั้งแต่อยู่ช่วงอะไรเงี้ย เวลาคือแอดจะพูดถึง performance แล้วก็การร้องของน้องก็ยังดูแบบยังดูเขินๆอยู่ แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้แอดรู้สึกว่าน้องสามารถควบคุมอารมณ์ แล้วก็การแสดงออกทางสีหน้าอารมณ์ในการร้องเพลง หรือแม้กระทั่งเสียงร้องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลย อืม แล้วก็อีกสองคนนะคะ สายแดนซ์ของเราก็คือเจ้าเย่กับพี่เซียหนิงนะคะ สองคนนี้เนี่ยคือเขาสายแดนซ์เนาะ อาจจะไม่ถนัดร้องเท่าไหร่ แต่ว่าแอดมีความรู้สึกว่าเขาก็มีความพยายามที่จะแบบว่าเออปรับ skill ตรงนี้ของตัวเอง เราเห็นได้ชัดเลยว่าเขาพยายามที่จะร้องให้ดี อืม เราในส่วนนี้คือเราก็ต้องให้กำลังใจน้องอ่ะ เออ เพราะว่ามัน มันเป็น ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ถนัด แต่ว่าเขาก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด อันนี้แอดก็มองเห็นความพยายามตรงนั้นของน้องๆ ก็ต้องคอยให้กำลังใจน้องๆกันเนาะ และสำหรับการแสดงภูมินะคะ แอดรู้สึกว่าแอดชอบเพลงนี้มาก แล้วยิ่งชุดน่ารักอ่ะ เออ ของเนเน่ทุกคนต้องไปดู ของเนเน่คือชุดน่ารักมาก แล้วทีนี้พอเต้นเพลงอะไรแบบเนี้ย แอดชอบมาก รู้สึกว่าแบบดุกดิกน่ารักน่ารักดี แต่ละคน คือทุกคนนะ จะมีความน่ารักหมดเลย ถ้าได้เต้นเพลงนี้ เพลงนี้มาเมื่อไหร่นะ คือแบบทุกคนแบ๊วหมดเลยอ่ะ เออ แล้วก็ คือแอดรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดูแล้วแอดไม่เบื่อเลยนะ เพลงเอาจริงเพลงอื่นก็ไม่เบื่อ แต่เพลงนี้แอดชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะ costume ก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมเออคอนเสิร์ตนี้ก็จะเป็น costume อีกแบบนึง และพอมาประกอบกับการที่จะแบบมาเต้นเพลงเนี้ยก็ยิ่งดูน่ารักเข้าไปอีก ไปชมกันได้นะคะ อ่ะสำหรับ costume <laughs> สำหรับเสื้อผ้าในคอนนี้นะคะ มาสำหรับแอดนะ แอดมองว่ามันเป็นธีมขาวดำ เออ ก็คือใส่บางคนก็แบบว่าเน้นสีดำ บางคนก็เน้นสีขาวนะคะ และแฟนๆ บางคนเขาก็บอกว่า เอ๊ะ แต่ละคนแบบพอถ่ายรูปรวมอะไรเงี้ย ก็ ก็ดู ดูแบบ เออ ดูเป็นธีมเดียวกันอยู่ แต่พอตัดภาพแต่ละคนมา เหมือนมาคนละงานกันอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แต่สำหรับแอดนะ แอดว่ารวมๆก็ดูดีนะ เออ มัน มันก็ไม่ได้ฉีกแบบฉีกแนวขนาดนั้น ก็ยัง ยังคงรักษาสีโทนขาวดำไว้อยู่ เออ ยัง ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ความน่ารักของน้องก็ ก็ช่วยได้นะคะ แต่ละคนใส่ก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง เออ น่ารัก โดยรวมก็ดูดีนะคะ ก็มีคลิปปล่อยออกมานะคะ ก็คือเป็นคลิปที่สาวๆเนี่ยคุยกับแอมเบอร์ เออ เป็นคลิปที่สาวๆคุยกับแอมเบอร์ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า อ่ะ แอมเบอร์คือใครคะแอด เอาจริงนะ แอดก็ไม่ ไม่ใช่สายที่แบบติด ติดตามแบบเกิร์ลกรุ๊ปอะไรมา มาก่อน แอดก็ไปหาเหมือนกัน เดี๋ยวแอดก็จะมาเล่าให้ฟัง แอมเบอร์เนี่ยคือเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอดีตวง เอฟ เอ็กซ์ นะคะ และแอมเบอร์เนี่ยอยู่วงเดียวกับ วิกตอเรียนะคะ วิกตอเรียก็คือเป็น mentor ช่วงปีเนเน่อะ ปี ปีเนเน่ค่ะ ผู้หญิงอะค่ะ เออ นั่นแหละคนนั้นอะก็คือวิกตอเรีย อดีตวง เอฟ เอ็กซ์ เหมือนกัน วงเดียวกันเลยนะ ระหว่างวิกตอเรียกับแอมเบอร์ ซึ่งปีที่แล้วแอมเบอร์มาแล้วใช่ไหม สมาชิกวงนั้น ปีนี้ก็เป็นคิวของแอมเบอร์นะคะ อ่ะ อีกนิดนึงคือวง เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ภายใต้สังกัด เอส เอ็ม Entertainment นะคะ ก็เป็นเจ้าเดียวกัน วงเดียวกัน เขาเรียกว่าอะไร อยู่สังกัดเดียวกันกับวง Super Junior แล้วก็ Girl Generation นะคะ ทุกคนหลังจากที่มีคลิปที่สาวๆกับกับแอมเบอร์คุยกันเนี่ย ก็หลังจากนั้นไม่นาน แท็กระหว่างสาวๆ bonbon girls กับแอมเบอร์เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองของหมวดบันเทิงในจีนเลยนะคะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ นอกจากในจีนแล้วก็ยังมีในไทยด้วย ติดเทรนด์ Twitter อันดับสองนะคะ ชื่อชื่อแท็กว่า Migu Music with Nene นะคะ บางคนอาจจะได้ดูคลิปแล้วเนาะ คลิปที่สาวๆคุยกับแอมเบอร์ใช่ไหม เขาคุยอะไรกัน คือประมาณว่าสาวๆเนี่ยอยากให้แอมเบอร์เนี่ยชิมขนมอันนึงที่ชื่อว่าล่าเถียวนะคะ ล่าเถียวเหมือนเหมือนเป็นขนมแบบเป็นแป้งชุบชุบพริกอะค่ะ คือกินแล้วเขาก็จะบอกว่าเหมือนมีความรู้สึกแบบเป็นเหนียวเหนียว เขาบอกว่ารสชาติมันเหมือนเหมือนเคี้ยวยางหนึบๆพอเคี้ยวไปก็จะได้กลิ่นแบบพริกเผาอะไรเงี้ยเออแต่เขาบอกว่าถ้ากินไปเรื่อยๆแล้วมันจะกินไม่หยุดอะเออกินจนหมดกินไปกินมาก็จะหมดซองไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะตอนแรกแอมเบอร์ก็กินกัดไป เผ็ดเขาแอมเบอร์ก็บอกว่าเออเผ็ดอะไรเงี้ยแล้วเนเน่ก็เลยบอกว่าเออไม่น่าให้คุณชิมเลยขอโทษด้วยนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะว่าแอมเบอร์แบบจะชอบหรือเปล่าแต่พอแอมเบอร์จะลุกขึ้นไปก็หยิบติดไม้ติดมือไปด้วยนะเออก็น่าจะชอบนะคะและ มาดูคอมเมนต์ใน Twitter กันบ้างนะคะเขาบอกว่าชุดถ่ายเดี่ยวคือสวยกันทุกคนเลยแต่พอเห็นถ่ายรวมตอนสัมภาษณ์แล้วน้องมาคนละงานกันอีกแล้วฉันต้องปรงกับเรื่องชุดให้ได้ใดๆคือครึ่งใดๆคือครึ่งตัวบนคือสวยมากเบ้าหน้าฟ้าประทานทั้งวงชอบชอบเสียงสดเนเน่คือคุณภาพจริงงานวันนี้คือชอบอยู่หลายอย่างนะหลังจากตามดูคลิปแล้วเสื้อผ้าทรงผมได้ฟังเพลงแล้วก็ได้ฟังเนเน่โชว์พลังเสียง vocal ท่อนความรักก็เหมือนลูกอมช่วงปลายท่อนเนเน่ improvise ใหม่ปรับ feel ตาม feeling ด้วยนะฉีก บี จี ออกมาให้ได้ยินชัดเลย ก็คือเพลงเดิมเมโลดี้เดิมแต่ร้องให้ไม่เหมือนเดิมแต่ละ stage ไม่จำเจเลยเพลงที่ชอบที่สุดในอัลบั้มนี้เพลงที่รอมานานว่าเมื่อไหร่จะโชว์บนเวทีสมการรอคอยบงบงเก่งมากลูกสาวแม่เก่งมากหนูคือหนูคือความภูมิใจของพวกเราอ่านี่ก็เป็นคอมเมนต์ใน Twitter นะคะก็จะประมาณนี้อ่ะสรุปของวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาเนาะสาวๆก็ทำการแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะมีทั้งหมดสามเพลงแล้วก็ร้องสดสองเพลงเต้นอีกหนึ่งเพลงนะคะไปติดตามดูกันได้ในเพจ Facebook ที่แอดแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ อยากคอมเมนต์ชุดว่าเออเนี่ยชุดน้องเป็นยังไงวันที่สามสิบเป็นยังไงเสื้อผ้าธีมเข้ากันไหมอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ